เลือกแล้วต้องรับให้ได้ ก้อง ห้วยไร่ โพสต์ยาวเหยียดโยงปม นุ๊ก-ปาย หลังจากกระแสข่าวการประกาศลดสถานะคู่จิ้นลงของ นุ๊กธนดล และปายฉัตรนภา ก็สร้างความตกใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะให้กำลังใจฝั่งของปายฉัตรนภา ที่มีท่าทีที่แสดงออกถึงความเสียใจมากกว่าจากการไลฟ์สดแถลงในครั้งนี้ ส่วนทางด้าน นุ๊กธนดล ก็รับแรงกระแทกไปยกใหญ่แฟนคลับบางรายถึงกับแช่งชักหักกระดูกให้ไปไม่รอดในทางเดินที่เลือก รวมไปถึงเข้าไปต่อว่า อายปรียานัทนักแสดงสาวที่ถูกโยงว่าเป็นคนที่นุกพาเข้าบ้าน และนักร้องหนุ่มรุ่นพี่เลือดอีสานเหมือนกันอย่าง ก้อง ห้วยไร่ ที่มีความสนิทสนมกับนุ๊ก-ปาย ได้มีโอกาสขึ้นโชว์ร่วมกันอยู่หลายครั้งหลายคราว จนถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นดั่งพี่ชายของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว หนุ่มก้องก็ออกมาโพสต์ยาวเหยียด ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการสื่อถึงเรื่องดังกล่าวเอาไว้ยาวเหยียดว่า เป็นธรรมดาที่บทหนังแต่ละเรื่องนั้นจะมีความแตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าจะเดินเรื่องไปยังไง สุดท้ายแล้วพระเอกนางเอกก็สมหวังกันอยู่ดี อาจจะมีอุปสรรคบ้างในตอนกลางเรื่องทำให้เราต้องลุ้นกันไปตามกัน แต่บทสรุปก็ลงเอยกันอยู่แล้วใครก็ดูออก แต่หนังบ้าบอคอแตกอะไรเดินเรื่องมาด้วยความน่ารักสดใส หนังบ้าบอคอระเบิดอะไร ทั้งเรื่องแทบจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เปิดดูทีไรก็ได้แต่ยิ้มตามแล้วมีความสุข แต่ตอนอวสานโคตรหักมุมซะงั้นใครมันจะไปตั้งตัวทันใครมันจะทนรับไหวแล้วทั้งเรื่องที่ดำเนินมาล่ะ ความทรงจำและรอยยิ้มตลอดทั้งเรื่องละใครกันว่าเป็นคนเขียนบทและกำกับหนังเรื่องนี้ แฮชแท็กแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นชีวิตจริงที่ไม่ใช่บทหนังละมันจะหนักหนาแค่ไหน แล้วจะยังไงต่อมันจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ แล้วพวกกูละจะให้ไปทางไหนดี ให้เลือกชมเฉพาะแค่ตัวละครบางท่าน ให้ลบความทรงจำของหนังเรื่องนี้ออกให้หมดหรือจะให้เลือกจดจำบางตอนที่เต็มไปด้วยความสุข พอถึงฉากไหนที่ไม่อยากดูก็กรอทิ้งหรอ แต่แม่งตอนจบก็ไม่ลงเอยกันอยู่ดี ทำใจยากเนาะ เอาเป็นว่าจะรอชมหนังเรื่องใหม่แล้วกันนะครับ หนังที่ไม่มีบทหนังที่ไม่มีผู้กำกับ หนังที่น้องเป็นคนกำหนดว่าจะเล่นมันยังไงต่อ หนังชีวิตจริงที่พี่คนนี้จะติดตามทุกเรื่องที่น้องๆเลือกเล่นมัน เลือกแล้วน้องต้องรับบทที่ตนเองเลือกเองให้ได้ รักพี่ชาย